โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นวงแหวนเวทจักรพรรดินั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ห้าคูปองนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับมันก็จะระบุไว้ว่าการันตีนะครับผมดาบจักรพรรดิหนึ่งชิ้นทุกๆการเล่นห้าครั้งนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้ในการเล่นหนึ่งครั้งเนาะเราจะต้องใช้คัมภีร์จักรพรรดิในการเล่นหนึ่งคัมภีร์จะตกอยู่ที่ห้าคูปองนะครับผมถ้าสุ่มห้าครั้งก็อยู่ที่ยี่สิบห้าคูปองนั่นเองเนาะกิจกรรมนี้มี skin อะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับกดไปนะครับผมนี่นะครับผม skin มันก็จะเป็น skin จักรพรรดินั่นเองก็คือ skin Kingdom นะครับผมก็จะมี skin Butterfly เทวนาถครับผม skin ลินดิส skin เซฟิล่าแล้วก็ skin ของลูบูนั่นเองก็เดี๋ยวผมพาไปดู skin ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin Butterfly นะครับเป็น skin ระดับ limited สีส้มนั่นเอง skin Kingdom นะครับผมต่อไปนะครับเป็น skin ของเทลอันนาร์นะครับผมเป็น skin นี้ Kingdom เหมือนกัน limited สีส้มอ่าก็เป็นจักรพรรดินั่นเองถือว่าสวยงามเลยเนาะต่อไปนะครับผมเป็น skin ของลินดิสนั่นเองก็เป็น skin Valor Pass นะครับ skin นี้ต่อไปนะครับเป็น skin ของเซฟิล่านั่นเองเป็น skin Ocean นั่นเอง Valor Pass นะครับและ skin สุดท้ายนะครับผมเป็น skin ของลูบูนะครับผมเป็น skin ระดับ heroic นั่นเองก็คือ skin นี้ อ่านี่ก็เป็น ห้า skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับผมรวมไปถึงมีโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์วิบวับด้วยของ Valor Pass Season เจ็ด ก็คืออันนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมอ่าแล้วก็รวมไปถึงมีโอกาสได้รับเป็นดาบจักรพรรดินั่นเองตั้งแต่หนึ่งชิ้นจนถึงยี่สิบชิ้นเลยนะครับกิจกรรมนี้ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมพามาดู rate ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวงแหวนเวทจักรพรรดินะครับผมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับผมเริ่มต้นห้าคูปองนะครับพิเศษการันตีดาบจักรพรรดิทุกๆการเล่นห้าครั้งนะครับผมโอกาสที่เราเล่นแล้วเราได้รับกรอบโปรไฟล์หรือ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับส่วนดาบจักรพรรดินะครับผมมีโอกาสอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ดาบค่อนข้างออกยากพอสมควรนะครับผม rate คือต่ำมากๆเลยนอกจากเราจะต้องเล่นให้ครบห้าครั้งเพื่อการันตีหนึ่งชิ้นเนาะส่วน Emoji Effect แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองกิจกรรมนี้มาทั้งทีนะครับผมมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็ไปซื้อก่อนเลยละกันนะครับผมนี่จาก ยี่สิบห้า คูปองเหลือ สิบสอง คูปองเท่านั้นนะครับผมจัดไปเลย มาจากนั้นเราก็จะไปเล่นกิจกรรมกันนะครับเพื่อนๆ อยู่ไหนเนี่ยตรงนี้นะครับผมมาผมจะสุ่มทีเดียวเลยนะครับผมห้าครั้งเนาะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ จะการันตีหนึ่งชิ้นใช่ใช่แน่ๆแต่ว่าเราจะได้มากกว่านี้ไหมไม่ได้นะครับผมได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนมาสี่กล่องเนาะแล้วก็ได้ ดาบจักรพรรดิมาหนึ่งเล่มนั่นเองต่อไปผมก็จะสุ่มต่อนะครับผมอีกห้าครั้งเนาะจัดไปยี่สิบห้าคูปอง มาดูว่าเราจะได้อีกไหม โอ้โหก็คือแบบได้แบบห้าครั้งที่มันการันตีนะครับผมแล้วก็ อีกสี่กล่องก็คือเกลือนะครับผมอันนี้ผมเปิดแบบทีเดียวห้ากล่องเนาะหรือห้าครั้งนั่นเองก็จะได้มาหนึ่งเล่มนะครับสำหรับดาบเดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบทีละครั้งแล้วกันทั้งหมดห้าครั้งว่ามันจะได้ไหมเนาะมาครั้งที่หนึ่งนะครับสุ่มแบบทีละครั้งนั่นเอง จะได้ดาบไหมนะมาดูกัน ไม่ได้ได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับผมครั้งที่สองนะครับ แบบโคตรเกลือนะครับเพื่อนๆเรทมันต่ำมากเลยเนาะเห็นไหมได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนอีกแล้วนะครับผมใครที่อยากได้ชิ้นส่วนรูนหรือตามล่าหารูนอยู่แนะนำมาเล่นกิจกรรมนี้เลยเนาะห้าคูปองนี่คือได้มาห้าร้อยชิ้นเลยนะครับผมสำหรับชิ้นส่วนรูนเนาะ ครั้งที่สามไม่ได้ <laughs> ครั้งที่สี่เนาะมาดูกัน จะได้ไหม สี่เปอร์เซ็นต์ เองอะคือน้อยเกินไป โอ้โหอันนี้คือได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับผมครั้งต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้าเนาะก็น่าจะการันตีนะครับผมสำหรับดาบจักรพรรดินั่นเอง ใช่ไหม อ่านี่นะครับผมก็ได้มาแล้วไม่ว่าเราจะสุ่มทีละครั้งหรือว่าจะสุ่มทีเดียวแบบห้าครั้งมันก็จะการันตีเนาะแน่นอนนะครับผมดาบจักรพรรดิหนึ่งชิ้นนั่นเองก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับการเปิดนะครับผมวงแหวนเวทจักรพรรดินั่นเองลุ้นรับ skin นั่นเองแล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับด้วยใครที่ตามล่าหากรอบโปรไฟล์ก็ลองมาดูเนาะ เอ่อก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับผมผมลืมไปเนาะว่าไอ้ดาบจักรพรรดิเนี่ยเราสามารถนำมาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมกดตรงนี้นะครับแลกเปลี่ยนนั่นเองเห็นไหมเพื่อนๆก็คือ skin Butterfly นะครับ skin Kingdom ใช้อยู่ที่ยี่สิบแปดชิ้นเลยนะครับสำหรับดาบเนาะเทวนาใช้อยู่ที่ยี่สิบชิ้นนะครับลินดิตก็ยี่สิบชิ้นนั่นเองเซฟิล่าใช้อยู่ที่สิบห้าชิ้นเนาะส่วนลูบุ๊กไม่แน่ใจว่าใช้เท่าไหร่เพราะว่าผมมีแล้วมันเลยไม่ขึ้นให้ดูนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับวงแหวนเวทจักรพรรดินะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการตัดสินใจแล้วกันเนาะก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับบริการเติมเกมมือนี้มากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ